คุณผู้ชมคงต้องเคยเห็นประเภทเฟอร์นิเจอร์ที่โครงสร้างเนี่ยทำมาจากท่อโลหะแบบนี้อยู่รอบๆตัวแน่ๆเลย ตอนนี้เลยเป็นตอนที่เราจะมาพูดถึงเก้าอี้ที่ทำจากวัสดุที่เรียกว่า Tubular Steel ตัวแรกของโลก Wassily Chair เนี่ยถูกออกแบบโดย marcel breuer ในปี พันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งในเวลานั้น breuer ทำงานอยู่ในโรงเรียนสอนศิลปะที่มีชื่อว่า bauhaus โดยจุดเริ่มต้นของ Wassily Chair นั้นมาจากจักรยานแอดเลอร์คันแรกของ breuer ที่เจ้าตัวได้ซื้อมาเพื่อฝึกปั่นจักรยาน ซึ่ง breuer ก็ประทับใจกับความแข็งแรงและความเบาของวัสดุที่ใช้ทำจักรยานนี้ขึ้นมา ก็คือ Tubular Steel หรือเหล็กท่อนั่นแหละครับ คุณ breuer ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะใช้วัสดุนี้มาทดลองทำเฟอร์นิเจอร์ดู และได้ติดต่อซื้อ Tubular Steel หลังจากนั้นค่อยเรียกให้ช่างซ่อมท่อประปา มาช่วยเชื่อมท่อตัวนี้เพื่อทำ prototype ออกมา หลังจากที่นำไปจัดแสดงและได้รับคำชมจากวาซิลีคานดินสกี้ศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆ คนนี้เก้าอี้ Tubular Steel ตัวนี้ก็ถูกใช้ชื่อว่า Wassily Chair ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีเวอร์ชันพิเศษจาก Knoll ผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่ถือสิทธิบัตรของ Wassily Chair เป็น Tubular Steel สีใหม่ นั่นก็คือ Ultra Matte Dark Red Ultra Matte Onyx และ Ultra Matte White แล้วตอนนี้ทาง Knoll ประเทศไทยก็กำลังจะมีนิทรรศการ Celebrate a Decade of Knoll Thailand with Knoll Bauhaus Classics Exhibition Curated by Panarin Manuyakorn ร่วมฉลอง Knoll Thailand ครบรอบ สิบ ปี ในช่วงเดือนตุลานี้ รับส่วนลด on top สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มจากส่วนลดปกติที่โชว์รูม Boundary ทั้ง สาม สาขาครับ